ความหมายของเลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนที่คุณใช้0ถึง9มีความหมายดีอย่างไรบ้าง
เลข0เป็นเลขแห่งการเคลื่อนไหวที่ดีจะไม่เจอทางตันเมื่อมีเลข0เป็นคนรักอิสระชอบท่องเที่ยวมีแนวคิดแปลกแหวกแนว เลข1เลขแห่งชัยชนะและความสำเร็จกล้าตัดสินใจมีความเป็นผู้นำสูงความก้าวหน้าในชีวิต เลข2มิตรภาพที่ดีมีผู้สนับสนุนเป็นคนช่างคิดช่างฝันมีจินตนาการสูงรู้จักสังเกตและพิจารณาช่างจดช่างจำเลข3ไปไหนมาไหนไม่เจอทางตันแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจงานรวดเร็วว่องไวพูดจาตรงไปตรงมาจริงจังทุกคำพูด เลข4การเดินทางรับทรัพย์เป็นเงินติดต่อประสานงานจะดีเยี่ยมฉลาดมีไหวพริบสติปัญญาดีมากประชาสัมพันธ์เก่งชอบวางแผน เลข5ความสุขความก้าวหน้าทำสิ่งใดมีความต่อเนื่องเจริญก้าวหน้าเรื่อยชีวิตรุ่งโรจน์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ชอบช่วยเหลือคน เลข6อำนาจบารมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีรอบคอบคิดบวกหาเงินเก่งหาเงินได้หลายทาง เลข7ธุรกิจการค้าที่ดีมีความเป็นผู้นำสูงมั่นใจตัวเองกล้าคิดกล้าทำพร้อมลงมือทำทันที เลข8การเงินดีบริหารเงินเก่งเส้นสายดีชอบลุยถึงไหนถึงกันมีวิสัยทัศน์กว้างไกลทันสมัย เลข9มองการไกลประสบความสำเร็จก้าวผ่านทุกเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีชอบเทคโนโลยีทำงานเร็วกว่าคนอื่น ตัวอย่างการร้อยเรียงเลข 5891 58 หมายถึงความสุขความก้าวหน้าการเงินดีบริหารเงินเก่งหาเงินเก่ง 89 หมายถึงการเงินดีบริหารเงินเก่งหาเงินเก่งมองการไกลประสบความสำเร็จ 91 หมายถึงมองการไกลประสบความสำเร็จกล้าตัดสินใจมีความเป็นผู้นำสูง